สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวสุแล้วจ้ะ มื้อนี้พามากินข้าวจ้ะ ได้ข้าวขาหมู หิวข้าวจ้ะ แซ่บๆ จ้ะ ร้านประจำจ้ะ แซ่บๆ มากเลยจ้ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ข้าวขาหมูจ้ะ เอาแบบว่าติดมันจักหน่อยจ้ะ มันจั่งแซ่บ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน คลิปนี้มาบอกนำจ้ะ มีพี่ FC คนหนึ่งลาวถามว่าสาวสุเฮ็ดงานอิหยัง สาวสุเฮ็ดงานโรงงานจ้ะ มีเข้ากะเช้า บ่าย ดึก มื้อนี้ก็เข้ากะบ่ายจ้ะ เลิก 4 ทุ่มครึ่ง เป็นสาวโรงงานจ้า มาเด้อจ้ะ แซ่บ บักพริกแก้เลี่ยน เทน้ำจักหน่อย มักน้ำหลายๆ จ้ะ เอาไว้ซด สิโล่งคอ แซ่บจ้ะ บักพริก กินพร้อมข้าวเลยจ้ะ แซ่บมากจ้ะ ซดน้ำ ถืกขากล้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆ เป็นแนวใดดอกจะเป็นบ่โฟกัสกล้องก็ได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวสุด้วยเด้อจ้า เอ็นดูสาวโรงงานหลายๆ จ้า เฮ็ดเพื่อหารายได้จ้ะ รายได้เสริม แต่กว่าสิได้เงินเขาก็ลำบากเติบอยู่ พิณก็บ่ทันมาฮอดอยู่จ้ะ 2 อาทิตย์กว่าแล้ว แซ่บ พริกเพิ่นเผ็ด ว่าสิไปสั่งเอาแต่หนังจ้ะ หนังเบิด เป็นข้าวขาหมูสิมักกินแต่หนัง แซ่บ อันนี้ก็สิเป็นอาหารก่อนไปเข้างานจ้ะ หน่วยนี้เป็นตาเผ็ดอยู่ บ่กล้ากัดคำใหญ่ <laughs> มากินนำกันเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้มัดผม เกะกะจักหน่อย อิ่มละ ข้าวยังเหลืออยู่น้อยหนึ่ง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวสุแหน่เด้อจ้า